ไอติมเปิด สาม ข้อเสนอป้องกันเหตุการณ์กราดยิงในอนาคต ไอติม พริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล ได้ออกมาเผย สาม ข้อเสนอป้องกันเหตุการณ์กราดยิงในอนาคต ไอติม พริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า สาม ข้อเสนอป้องกันเหตุการณ์กราดยิงในอนาคต ผมขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์กราดยิงที่พารากอนเมื่อวานนี้ โดยผมได้พยายามใช้พื้นที่ปรึกษาหารือในการประชุมสภาเมื่อเช้านี้ ในการส่งต่อข้อเสนอ สาม ด้านไปยังหน่วยงานรัฐเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกในอนาคต ข้อเสนอ หนึ่ง เท่ากับ เรื่องระบบแจ้งเตือนภัย ขอให้เร่งรัดแผนการพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยของรัฐ แบบ การถ่ายทอดสัญญาณมือถือ ที่จะเป็นการส่งข้อความเข้ามือถือทุกเครื่องบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ เนื่องจากในเหตุการณ์เมื่อวานเป็นอีกครั้งที่ประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนด้วยข้อความ เอส เอ็ม เอส จากหน่วยงานรัฐ แต่ต้องอาศัยระบบแจ้งเตือนแบบ เอส เอ็ม เอส ของเอกชน หรือการค้นหาข้อมูลกันเองในสื่อโซเชียลเป็นหลัก ข้อเสนอ สอง เท่ากับเรื่องการครอบครองปืน ขอให้หาแนวทางปรับปรุงกฎหมายขออนุญาตปืนในระบบให้ครอบคลุมประเภทอาวุธมากขึ้น และมีกระบวนการที่รอบคอบมากขึ้น เช่น การให้ใบอนุญาตมีวันหมดอายุเพื่อต่ออายุ การเพิ่มเกณฑ์เรื่องสุขภาพจิต และปรับปรุงมาตรฐานปิดช่องทางการค้าขายปืนนอกระบบให้มีประสิทธิภาพขึ้น เพราะถึงแม้ปืนที่ถูกใช้ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นปืนดัดแปลง แต่การที่ประเทศไทยมีอัตราผู้เสียชีวิตจากอาชญากรรมปืนสูงสุดเป็นอันดับสามของทวีปเอเชีย ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราอาจควรทบทวนเรื่องการครอบครองปืนทั้งระบบ ข้อเสนอ สาม เท่ากับเรื่องพฤติกรรมเลียนแบบ ขอให้หน่วยงานรัฐเร่งสร้างความเข้าใจกับสังคมในการงดการประโคมข่าวหรือแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับตัวตนและประวัติของผู้ก่อเหตุเพื่อลดความเสี่ยงจะก่อให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบตามที่งานวิจัยและผู้เชี่ยวชาญได้บ่งชี้ และเพื่อเป็นการส่งสัญญาณดังๆไปทั่วประเทศว่าการกระทำอันอำมหิตต่อเพื่อนมนุษย์แบบนี้จะไม่มีวันทำให้คุณได้แสงหรือความสนใจจากใครสักคนแม้แต่นิดเดียว